สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่สปอยหนัง ธันเดอร์ฟอรซ์ ขบวนการฮีโร่ฟาดฟ้ายอดมนุษย์เพื่อนกันวันป่วนเมือง กับการมาถึงของซุปเปอร์ฮีโร่วัย สี่สิบ up ด้วยพลังสุดแกร่งของเธอทั้งสองทำให้เหล่าร้ายต้องหวาดกลัว ก่อนเริ่มรับชมสปอย อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ เปิดฉากแรกมาด้วยรังสีคอสมิกที่พุ่งผ่านโลกทำให้เหล่ามนุษย์ได้รับผลกระทบ มนุษย์ที่มีภาวะใช้ความรุนแรงและต่อต้านสังคมจะสามารถใช้พลังพิเศษได้ เราเรียกพวกนี้ว่า Miscreant พวกที่สร้างความเดือดร้อนไปทั่ว และในฉากต่อมาเราจะได้พบกับเอมิลี่ ซึ่งเธอเป็นเด็กกำพร้าที่พ่อแม่ตายในการจู่โจมรถไฟในฉากตอนต้น เอมิลี่นั้นมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อลิเดีย เธอนั้นคบกันจนโต ลิเดียนั้นเป็นคนที่มีน้ำใจมาก ส่วนเอมิลี่นั้นเป็นคนจริงจังและมีเป้าหมายในชีวิต เอมิลี่นั้นพ่อแม่ของเธอเป็นนักวิทยาศาสตร์ วิจัยเกี่ยวกับเรื่องพลังของมนุษย์ เธอนั้นอยากจะสานงานต่อจากพ่อแม่ของเธอ โดยเธอมองว่าลิเดียนั้นเป็นตัวถ่วง จากนั้นทั้งคู่ก็เลิกคบกัน จากนั้นถัดมาอีก ยี่สิบ ปี ลิเดียก็เติบโตขึ้น เธอเป็นสาวโสดที่ใช้ชีวิตในเมืองและทำงานอยู่คนเดียว อยู่มาวันหนึ่งจะมีเหตุการณ์ในการจัดงานเลี้ยงรุ่น คนแก่ที่ร้านแพนเค้กได้ให้เบอร์เอมิลี่มากับเธอ เธอนั้นได้ตัดสินใจส่งข้อความไปชวนเอมิลี่เพื่อมางานเลี้ยงรุ่นด้วยกัน เอมิลี่ก็ตอบตกลง เมื่อลีเดียมาถึงงานเลี้ยงรุ่นปรากฏว่าเอมิลี่ยังไม่มา เธอนั้นตัดสินใจไปหาเอมิลี่ที่ตึก เอมิลี่นั้นเติบโตเป็นนักวิทยาศาสตร์ใหญ่และมีบริษัทเป็นของตัวเอง ในฉากนี้จะเป็นการพบกันระหว่างเธอและเอมิลี่ซึ่งห่างหายไปนานกว่า ยี่สิบ ปี แต่ลิเดียนั้นเป็นคนซุ่มซ่าม เธอนั้นได้ทำเบียร์หกใส่เสื้อเอมิลี่ เอมิลี่จึงขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อก่อน โดยสั่งกำชับลิเดียว่าห้ามแตะต้องอะไร แต่ลิเดียนั้นเป็นคนอยากรู้อยากเห็น เธอนั้นได้ไปแตะปุ่มสวิตช์ทำงานเข้า เธอตกใจมากจึงไปนั่งพักที่เตียง จากนั้นก็มีอุปกรณ์มาครอบหัวเธอและเข็มฉีดยามาฉีดที่หน้าเธอ เธอนั้นร้องเสียงดังลั่น ในฉากต่อไปเอมิลี่ได้เดินเข้ามาที่ประตู และต่อว่าลิเดียว่า ลิเดียเธอทำอะไรนั่น นี่เป็นผลงานทั้งชีวิตของฉันนะ คืนนี้เรากำลังจะทดลองเครื่องที่เปลี่ยนมนุษย์ธรรมดาให้กลายเป็นผู้มีพลังพิเศษ จากนั้นลูกสาวของเอมิลี่ก็พูดขึ้นมาว่าจริงๆแล้วคุณแม่ของฉันจะต้องเป็นคนได้รับการทดลอง โดยพลังนั้นมีสองอย่างคือพลังความแข็งแกร่งและพลังล่องหน ซึ่งตอนนี้พลังความแข็งแกร่งนั้นได้อยู่กับลิเดียแล้ว เธอนั้นได้พูดต่ออีกว่าต่อไปนี้ลิเดียจะต้องเข้ารับเซรุ่มทุกวันและฝึกในคอร์ส สามสิบสอง วันเพื่อเพิ่มพูนพลังพิเศษ ถ้าเธอหยุดรับเซรุ่มเมื่อไหร่ร่างของเธอจะระเบิดแหลกเหลว ในที่สุดลิเดียก็ไม่มีทางเลือก เธอจำเป็นต้องเข้าคอร์สเพื่อฝึกเพิ่มพลังพิเศษ ในระหว่างการฝึกร่างกายของเธอก็ค่อยๆเปลี่ยนไป เธอกลายเป็นคนที่ชอบกินไก่ดิบ ในระหว่างการเข้าคอร์สฝึกร่างกายของเธอก็เริ่มชินกับพลังพิเศษ เธอนั้นสามารถเฟี้ยงลูกเหล็กได้ จากนั้นก็สามารถถล่มสนามมวยให้แหลกได้ ในขณะเดียวกันเอมิลี่ก็ได้พลังจากการหายตัวโดยกินยาเข้าทีละเม็ด ยาเม็ดนั้นจะเพิ่มพูนพลังพิเศษในการหายตัวให้กับเธอ และเมื่อการฝึกคอร์สจบลง สองฮีโร่มนุษย์ป้าสุดแกร่งของเราก็พร้อมที่จะออกปราบเหล่าร้าย พาหนะเดินทางของเธอนั้นมีรถลิมโบกินี่สีม่วง ซึ่งใช้ในการปราบเหล่าร้าย แต่ดูเหมือนเธอจะเข้ายากเสียเหลือเกิน เนื่องจากเธอทั้งสองนั้นตัวใหญ่มาก ภายในรถจะบรรจุไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆ จี พี เอส และอุปกรณ์สื่อสารไร้สาย รวมถึงปืนไฟฟ้าช็อตที่ลูกสาวของเอมิลี่ทำติดไว้ให้เธอ เธอนั้นได้ตั้งค่าไว้ที่สูงสุด เมื่อสองฮีโร่ของเราเดินทางไปถึงมินิมาร์ทที่ถูกปล้น การปราบเหล่าร้ายแบบเพี้ยนๆก็เริ่มขึ้น และทีมเหล่าร้ายนำโดยเจ้าก้ามปูได้เปิดฉากยิงลิเดียก่อน ลิเดียนั้นได้กระโดดหลบลูกกระสุนจนทะลุกำแพงขึ้นไปด้านบน และตกลงมาที่เคาน์เตอร์ จนเหล่าร้ายพากันตกใจ จากนั้นลิเดียก็หันมาจัดการกับลูกน้องของเจ้าก้ามปูจนกระเด็นออกไป มีแต่เจ้าก้ามปูที่รู้สึกว่าลิเดียนั้นช่างเซ็กซี่เสียเหลือเกิน โดยลิเดียเองนั้นก็รู้สึกลึกๆเช่นเดียวกัน เมื่อกลุ่มโจรก้ามปูเห็นว่าสู้ไม่ได้ เจ้าโจรก้ามปูก็บอกว่าพวกฉันขอตัวก่อนนะ แล้วก็หนีไปซะดื้อๆ จากนั้นลิเดียและเอมิลี่ก็หันไปบอกกับเจ้าของมินิมาร์ทว่า พวกฉันนี่แหละ คือทีม Thunder Force ที่จะมาปราบเหล่าร้าย จากนั้นการปรากฏตัวของทีม Thunder Force ก็โด่งดังไปทั่วเมือง โดยพวกเขาดีใจมากที่จะมีฮีโร่มาปราบเหล่าร้ายให้ จากนั้นถัดมาในฉากต่อไปเดอะคิงซึ่งเป็นผู้สมัครนายกคนหนึ่งก็กำลังด่าลูกน้องอยู่คือเจ้าก้ามปู บอกว่าทำงานไม่ได้เรื่องเลยเดอะคิงนั้นเบื้องหน้าเป็นผู้สมัครนายกผู้แสนดี แต่เบื้องหลังเป็นผู้บงการอาชญากรรมของเหล่าร้าย และในฉากที่ทั้งสามคนของทีม Thunder Force กำลังพูดคุยกันอยู่เดอะคิงและเลเซอร์ก็บุกมาถึงถิ่น และพร้อมที่จะมาเปิดฉากการเจรจาด้วยเดอะคิงนั้นต้องการให้ทีม Thunder Force มาอยู่ใต้การบัญชาการของเขาเขาจะได้ควบคุมได้ เมื่อการเจรจาไม่เป็นผลเดอะคิงก็เลยตัดสินใจหันหลังกลับซะดื้อๆแถมยังหลงทางระหว่างขากลับด้วย และในฉากต่อมากอนซาเลสผู้สมัครอีกหนึ่งคน เธอได้พาทีม Thunder Force ไปเปิดตัวในฐานะฮีโร่ผู้สนับสนุนทีมรัฐบาล จากนั้นทั้งสองของทีม Thunder Force ได้ประกาศให้ชาวเมืองรู้ว่า ต่อไปนี้จะไม่มีวายร้ายมากวนใจอีก ถ้ามีพวกเขาจะเป็นคนจัดการเอง และในวันต่อมาผลการเลือกตั้งก็ออก ในที่สุดเดอะคิงก็แพ้แบบยับเยินเดอะคิงนั้นทำใจไม่ได้ ในระหว่างการทำใจไม่ได้นี้เดอะคิงก็ได้บอกเลเซอร์ว่าช่วยฆ่าใครสักหนึ่งคนให้หายเครียดที เมื่อลูกกระจอกตายไปเดอะคิงก็บอกว่ารู้สึกดีขึ้นมาก และเขาก็ต้องการจัดงานปาร์ตี้เพื่อเลี้ยงรับนายกเทศมนตรีคนใหม่ ซึ่งการจัดงานปาร์ตี้ของเดอะคิงนั้นแฝงไปด้วยแผนร้ายต่างๆ และในฉากต่อมาทีม Thunder Force กำลังนั่งกินแพนเค้กกันอย่างสบายใจ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเหล่าร้าย ทันใดนั้นเองเขาก็ถูกเลเซอร์พุ่งเข้ามาจู่โจม เลเซอร์นั้นเธอต้องการจะกำจัดทีม Thunder Force ให้สิ้นซาก หลังจากนั้นเอมิลี่ก็หายตัว และลีเดียก็พุ่งเข้าใส่เลเซอร์ทันที ในขณะเดียวกันเอมิลี่ที่หายตัวอยู่เธอก็ไปช่วยคนในร้านออกมาข้างนอกจนหมด จากนั้นลีเดียก็พูดกับเลเซอร์ว่าจริงๆแล้วฉันสามารถต่อยเธอได้แรงกว่านี้แต่ฉันไม่อยากทำพอพูดจบเลเซอร์ก็ใช้พลังยิงลีเดียจนกระแทกกับเพดานตกลงมา จากนั้นเลเซอร์คิดว่าวันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนเธอจึงวิ่งหนีออกไปด้านนอก แต่ลีเดียนั้นโมโหมากเธอได้วิ่งตามออกไปและยกรถบัสขึ้นมาเขวี้ยงใส่เลเซอร์เต็มแรงแต่เลเซอร์ก็หนีไปได้ จากนั้นเอมิลี่ก็เดินเข้ามาและต่อว่าลีเดียว่าเธอทำอะไรของเธอเนี่ยรู้ไหมว่าทำให้บ้านเมืองเสียหายและทั้งคู่ก็ทะเลาะกันโดยเดินแยกกันไปคนละทางจากนั้นตัดมาในช่วงเย็นเอมิลี่ก็ไปคุยกับลูกสาวลูกสาวเธอบอกว่าให้แม่ใจเย็นๆจริงๆแล้วลีเดียก็แค่อยากจะเฟี้ยงรถเท่านั้นและตัดมาในฉากต่อไปลีเดียนั้นเธอได้ไปนั่งกินดินเนอร์กับเจ้าก้ามปูโดยเธอมีแผนที่จะสืบความลับจากเดอะคิงแต่อีกใจหนึ่งเธอก็ชอบเจ้าก้ามปูจริงๆและในวันต่อมาลีเดียก็กลับมาที่บ้านของเอมิลี่โดยมาปรับความเข้าใจกันและทั้งคู่ได้คุยถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอและเจ้าก้ามปูรวมไปถึงวายร้ายเดอะคิงด้วยจากนั้นลีเดียก็บอกว่าเธอรู้แผนของเดอะคิงแล้วเดอะคิงนั้นได้ชวนคนดังไปงานปาร์ตี้วันเลี้ยงเทศมนตรีเพื่อที่จะระเบิดทิ้งทั้งหมด และทั้งสองฮีโร่ของเราจึงตัดสินใจที่จะไปหยุดแผนการร้ายนี้โดยไปยืนรอที่ด้านหลังของโรงแรมในเวลาเดียวกันเลเซอร์ก็ได้รู้แผนของ Thunder Force และกำลังจะมาจัดการกับพวกเธอโดยคนที่เป็นไส้ศึกเธอนั้นชื่อแอลลี่เธอนั้นเป็นคนที่ร่วมพัฒนาเซรุ่มมากับพวกเอมิลี่นั่นเองในระหว่างที่เธอกำลังติดต่อกับเลเซอร์อยู่เธอนั้นได้ถูกลูกสาวของเอมิลี่เอาถาดตีหัวจนสลบไปเมื่อเลเซอร์มาถึงที่หน้าประตูทั้งสามก็เปิดฉากต่อสู้กันอีกครั้งในการต่อสู้ประสานกันทำให้เลเซอร์พ่ายแพ้ไปโดยเธอทั้งสองคนนั้นได้นำถังขยะเฟี้ยงใส่เลเซอร์จนเลเซอร์ติดกับกำแพงจนไม่สามารถจะหนีออกมาได้ในระหว่างการจัดงานเลี้ยงเดอะคิงเองก็จับไมค์ไปพูดโดยเขานั้นบีบไมค์จนแน่นจนบิดเป็นเลขแปดโดยแสดงให้เห็นว่าเดอะคิงเองก็มีพลังพิเศษเหมือนกันแต่ชาวเมืองนั้นยังไม่รู้และในฉากต่อมาพวกเอมิลี่ซึ่งได้รับแจ้งว่าระเบิดอยู่ที่ชั้น ยี่สิบเก้า และกำลังจะเดินทางไปปลดชนวนก็ได้พบพวกของเดอะคิงอยู่ที่นั่น ในการบุกจู่โจมนั้นเดอะคิงได้พุ่งเข้าใส่ลิเดียก่อนและได้ปะทะกันหนึ่งหมัดจนลิเดียกลิ้งไปจากนั้นเดอะคิงได้จับคอลิเดียจนชูขึ้นและบีบให้ลอยจากพื้นแต่ในขณะเดียวกันนั้นเลเซอร์ซึ่งกำลังต่อสู้อยู่กับเอมิลี่ซึ่งตอนนี้เลเซอร์นั้นค้นพบวิธีที่จะจัดการกับพลังล่องหนของเอมิลี่แล้วแต่สุดท้ายก็ยังพลาดท่าถูกเอมิลี่ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าทำให้เธอกระเด็นไปและสลบในที่สุด และในฉากต่อมาเดอะคิงซึ่งกำลังเล่นงานลีเดียอยู่ได้ถูกเอมิลี่ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าทำให้เขาจำเป็นต้องปล่อยเอมิลี่และลีเดียออกมาก่อนในขณะเดียวกันนั้นเลเซอร์ซึ่งฟื้นขึ้นมาก็กำลังจะยิงพลังใส่ทั้งสองแต่เธอได้ถูกหมัดความเร็วแสงต่อยจนล้มไปกับพื้นซึ่งเจ้าของพลังนั้นก็คือลูกสาวของเอมิลี่นั่นเองเธอบอกกับแม่ว่าเธอใช้เซรุ่มอีกชนิดหนึ่งซึ่งทำให้ตัวเธอสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงได้ เมื่อเดอะคิงฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็กำลังจะพุ่งเข้าเล่นงานลิเดีย ในขณะเดียวกันนั้นเจ้าก้ามปูก็มาช่วยแฟนของตัวเองไว้ แต่เจ้าก้ามปูนั้นไม่มีพลังพอจนทำให้ถูกหักก้ามปูทั้งสองข้าง และในขณะที่เดอะคิงเผลอทีมทันเดอร์ฟอร์สทั้งสามก็พุ่งเข้าจู่โจมเดอะคิงและในเวลานั้นเองลิเดียได้คว้าท่อนเหล็กออกมาจากตึก และตีเดอะคิงครั้งเดียวจนกระเด็นออกนอกตึกไป เธอก็ยังดีใจที่เจ้าก้ามปูนั้นยังไม่ตาย โดยเขาได้ขอให้เธอพาสัตวแพทย์มาช่วยเขาที ในระหว่างนั้นเอง พวกเอมิลี่ก็จำเป็นต้องจัดการกับระเบิดที่อยู่ตรงหน้าโดยไม่สามารถจะปลดชนวนได้ทันเวลาเดียจึงอาสาว่าร่างกายฉันแข็งแกร่งฉันสามารถทนรับแรงระเบิดได้ เธอนั้นคว้ากระเป๋าที่มีระเบิดและกระโดดลงน้ำหน้าตึกไป จากนั้นก็เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวจนคนทั้งเมืองตกใจ เหล่าทีมทันเดอร์ฟอร์สก็พากันเป็นห่วงลิเดีย และในฉากต่อไปกู้ภัยก็ช่วยลิเดียขึ้นมาจากน้ำได้ ปรากฏว่าเธอไม่เป็นอะไรเลยนอกจากสำลักน้ำเท่านั้น เมื่อทุกคนต่างดีใจที่ลิเดียรอดตาย ทันใดนั้นเองนายกกอนซาเลสก็โผล่ขึ้นมาและบอกว่าอยากจะชวนทีมทันเดอร์ฟอร์สมาปฏิบัติงานในฐานะของเจ้าหน้าที่ของรัฐบาล ทีมทันเดอร์ฟอร์สก็ตอบโอเคและทุกคนก็ดีใจเป็นอย่างมาก โดยลิเดียพูดว่ายังไงพวกเราก็เป็นทีมทันเดอร์ฟอร์สหายห่วงได้ และตัดมาในฉากสุดท้ายของเรื่องจะได้เห็นเจ้าก้ามปูและลิเดียซึ่งย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกันในบ้านเดียวกัน ทุกคนต่างพากันป้อนไก่ดิบให้กันและกัน และแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตามและแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับ